ไปลูกไป สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ กำลัง เดินทางไปขึ้นรถค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่นางหน่อยนะคะลูกชายเรา อาบน้ำเตรียมตัวไปขึ้นรถค่ะ ก็จะมีแม่นาง กับคุณตาไปด้วย แล้วก็คุณพ่อจะขี่รถอีกคันหนึ่ง แล้วก็ น้องชายแม่นางก็จะเอา รถย่าไป แค่ แม่กับลูก เพราะว่าถ้าเกิดเยอะกว่านี้ก็กลัว เบียดกันเนาะน้องยิ่งตัวเล็กอีก พี่สิตา <laughs> พี่สิตายังไม่รู้เลยว่าน้องจะไปไหน ตามไปด้วย โอ้ยคิดถึงจังเลย เป็นห่วงด้วย กลัวไปรอแม่กับน้องอยู่ ลานแสดง ไปลูกไป รถก็ กำลังจะไป ลูกชายเราขี่รถคันนี้ค่ะ ไม่ต้องให้พ่อขึ้นนะคะ เพราะว่า จะเอาขึ้นรถเนาะ อะไรอหย่างล่ะ อย่าแล้วแม่เอาเองแม่เอาเอง
หลาย ต้นนี้หรือวะ
ตอนนี้รถเรากำลัง จะเคลื่อนออกมานะคะ อยากให้ลูกชายรอ ตาไปรอแล้ว พี่ควานก็ ไปอยู่กับ <laughs> ตากับยายที่บ้าน คิดถึง แต่ว่าด้วยหน้าที่ ถ้าจะเอาไปด้วยก็ ค่อนข้างลำบากการอยู่การกินพักผ่อนทุกอย่าง ไม่เอื้ออำนวย ดูเล่น ไปเจอขี้ดินทรายพอดีเลย เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะได้ ขี่รถ ลูกชายเราได้สร้อยคออย่างเท่เลยครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไงไงไง แล้วพี่หลงว่าพี่มันไง
แต่ไงแสดงมันเคยจูด แต่ไงชอบ
ถอยถอยลูก
จำไหม
รถมาแล้วรถมาแล้ว ไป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 
แสดงที่ไอ้จิตร้อง
โอ้แม่นางตื่นเต้น เดี๋ยวต้องให้คุณตาไปส่งแล้วก็ให้คุณตากลับมาเพราะว่า กลัวได้เกี่ยวข้าวถ้าไม่มีใครช่วยดู
โอ้แม่
โอเคมาแล้ว สู้ๆลูก
รื่องไอ้ที่ต้องจด ไอ้บนตีป่ะ
คุณยายอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าควานเขียวก็ไปงานช้างเหมือนกัน ก็เลยต้องให้คุณตากลับมาช่วย ถ้าเกิดได้เกี่ยวข้าวจะได้ มีคนช่วย เพราะไปก็ไปนานเนาะ หาดูก่อน แล้วเราต้องทำพิธีก่อนนะคะ เราต้องเส้นก่อน อยากไปไปเนาะลูกเนาะ อะไรอย่าดิ้นเด้อลูกเด้อไปกับแม่กับพ่อใหญ่เด้อบัด ไปกับตาแหลมนะ ไปลูกไป
มานุ กว้างเลย สัตว์มือสัตว์ สัตว์ไม่ไอโดนะ สัตว์ไม่ไอโด ที่ใช่เพื่อนสัตว์
<laughs>
ฮะ
กินเหล้านู่น
หยาดหยาด เออ
ไม่ใส่
อ๋อมานี่สิ
ไม่ยัง
เขาว่าจะไปแถลงข่าวแล้วว่าจะไปแถ
ขี้แตกแล้ว
เพลงขาวช้างเขาสั่งไปแล้วสั่งอ่ะก็สั่งผู้
ลงนั่น
ซื้อได้ผมสอ
บอกกระบวนค่อยบอก
มันย่อยเลยออก
มาพ่อว่า
เออมาโทษคือแบบมัดเท้าได้เลย
มาเช้าบ่ได้
ได้
เออไป
แม่มันดูไปได้ดอกมันอยู่
เออ
แม่มันนั่น
อะไรอยู่บ้านเด้อตา สิตาครับ
จ้า
อยู่กับกันดีๆเด้อลูกเด้ออยู่บ้านเด้อ
ขึ้นทางไหนขึ้นหน้าขึ้นหลัง
นั่นคือน้ำพ่อ
ขึ้นเลยวะ
คือเก่า
ขึ้นเลยวะ
จ้ะ
ไปใจพื้นเหรอ
ครับ
ตอนเย็น ขึ้นไปวะ
เออ
ตัวก็ในคำสมุนใส่ขางรถไป
โอ้ไม่อยู่หรอกไปเอา
แล้วเราเดินทางแล้วสู้ๆลูก สู้นะครับ พ่อจะขี่รถตามนะคะ อยู่กับแม่นะคะ มา คุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็ฝาก <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนาะ ออกแล้วรถออกแล้ว อะไรแม่เก่งเก่ง สู้ๆครับสู้ๆ สู้ๆสู้ๆน้อยสู้ๆลูก สารประกาศมือปกปักคุ้มครองคุณแม่ ทั้งคนทั้งฉากคุณแม่แม่ด้วยจ้า บอกแม่เด้อ ยังไงก็ขอฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ